สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ นี่ก็คือรายการ บุญรวีตีข่าว คืออย่างนี้ครับเป็นที่น่าสังเกตว่าชื่อเสียงของประเทศไทยในสายตาชาวโลกเนี่ย มันตกต่ำลงมากระยะนี้ และโดยเฉพาะไอ้โควิดเข้ามาบุกเนี่ยมันก็ทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่แดงเถือกไปด้วยไอ้โรคโควิด สิบเก้า จนทำให้เป็นที่รังเกียจของต่างชาติและก็พฤติกรรมต่างๆที่ออกมาจะเห็นว่ามันถาถมเข้ามาบ้านของเรา เข้ามาบ้านของเรา อย่างเช่นเมื่อวานนี้มีการจับยาเสพติดที่ฮ่องกงอีกครับ นับราคา หลายร้อยล้านบาท เคยจับที่ออสเตรเลียเคยจับฮ่องกงหลายครั้งและก็จับที่ไต้หวัน และยังไปยุโรปที่เยอรมันยังมีการจับกุมขึ้นเรื่อยๆ ก็ทำให้สายตาชาวโลกมองไทยว่าเฮ้ย มึงเป็นประเทศอะไร ทำไมยาเสพติดมันถึงมาจากเมืองไทยมากมายก่ายกองอย่างนั้นอันนี้ตั้งเป็นปุจฉาไว้ให้ท่านช่วยวิสัชนา ว่ารัฐบาลตั้งใจจะปราบปรามยาเสพติดพวกนี้หรือไม่ ถ้าตั้งใจจริงมันต้องไม่มี มันต้องไม่มีหรือมีน้อยที่สุดแต่เวลานี้มันอายขายหน้าชาวโลกครับ วันนี้อัปเดตหน่อยครับสบคได้แถลงว่ายอดตายได้ลดลงเหลือแปดสิบเจ็ดคนครับเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า แต่ติดเชื้อขยับขึ้นไปอีกนิดหนึ่ง เมื่อวาน หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าๆวันนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบหก รายครับที่ติดเชื้อโควิด นี่คือลงทะเบียนไว้ในสบคและไอ้ที่ติดเชื้อโดยไม่รู้ตัวไอ้ติดเชื้อแล้วไม่ได้แจ้งติดเชื้อแล้วนอนรักษาตัวอยู่กับวงกับบ้านอะไรเนี่ยยังมีอีกเยอะหรือเปล่า ยังมีอีกเยอะหรือเปล่าอันนี้เป็นคำถามที่คนไม่ค่อยมั่นใจว่าไอ้ตัวเลข หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบหก เนี่ย มันเป็นตัวเลขที่คงที่ไหมหรือเป็นตัวเลขที่มากกว่านั้น ถ้ารวมทั้งหมดเนี่ยครับท่านผู้ชม เกือบ ห้าแสนนะคนติดเชื้อนี่เกือบ ห้าแสนนะ ตัวเลขของสบคก็คือ สี่แสนแปดหมื่นสามพันแปดร้อยสิบห้า คน สี่แสนแปดหมื่นสามพันแปดร้อยสิบห้า คนนี่ตัวเลขที่เป็นทางการของสบคครับ ทีนี้ ทีนี้ที่ถกเถียงกันเวลานี้มากมาย วันนี้ไม่ได้คุยเรื่องนี้ ไม่ได้คุยเรื่องนี้แต่บอกหน่อยว่า ชื่อเสียงของไทยในสายตาชาวโลก เรื่องของสิทธิมนุษยชน อันนี้เรื่องใหญ่เรื่องของเสรีภาพ เสรีภาพเป็นเรื่องใหญ่ถ้าเป็นประเทศ ที่เขาปกครองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเขายอมรับไม่ได้ แต่ในบ้านเราเนี่ย คนตะโกนถามผมว่าเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนั้น วัคซีนที่ไร้คุณภาพไร้ประสิทธิภาพ ออกมาพูดไม่ได้ ทั้งทั้งที่ตัวเลขมันบอกอยู่ ทั้งทั้งที่ ข่าวคราวซึ่งมันยืนยันชัดเจนอยู่ว่าฉีดสองเข็มแล้วตายฉีดสองเข็มแล้วมีปัญหาฉีดแล้วเกิดผลข้างเคียง แล้วก็ฉีดแล้วนักวิทยาศาสตร์การแพทย์บางคนบอกเฮ้ยมันไม่ได้อะไรประโยชน์อะไรเลยแม้กระทั่งบริษัทเขาก็ยอมรับ ว่ามันได้ผล สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วภูมิต้านทานมันลดลงลดลงทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ ยี่ห้อไหนผมไม่จำเป็นต้องบอก บางคนเนี่ยทนไม่ได้ถึงออกมาตะโกนว่าอยากได้วัคซีนที่มีคุณภาพ บอกว่ารอวัคซีนมานานทำไมรัฐบาลไม่ทำอะไร พูดแค่นี้ตำรวจเขาก็ออกมาว่าเฮ้ยไม่ได้นะ มาตำหนิวัคซีนวัคซีนไร้คุณภาพอย่างนี้ไม่ได้ fake news มาตำหนิรอวัคซีนมานานรัฐบาลไม่ทำอะไรนี่กล่าวหารัฐบาลนี่ก็เป็นข่าวปลอมเป็น fake news อาจจะถูกดำเนินคดีและยิ่งไปกล่าวหาว่ารัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลฆาตกรเฮ้ยเว้ยมันยิ่งไปกันใหญ่ มันยิ่งไปกันใหญ่ นี่ก็คือสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชน ที่เกิดขึ้นณวันนี้ ผมก็เลยต้องตะโกนกลับไปว่าเฮ้ยเราไม่ใช่กรุงเปียงยาง เราไม่ใช่กรุงเปียงยางเราไม่ใช่เกาหลีเหนือ แต่ไหนบอกว่าเราเป็นประชาธิปไตย คนจี้ถามมากๆเข้าจี้ถามมากๆเข้าประยุทธ์บอกว่าเราเป็นประชาธิปไตยแบบไทยๆผมก็มาค้นว่าเฮ้ยไทยๆอะไรของมันวะ ประชาธิปไตยมันต้องสมบูรณ์มันต้องเป็นการปกครองโดยประชาชนของประชาชนเพื่อประชาชน และประชาชนมีสิทธิ์ที่จะเลือกผู้บริหารประเทศ แล้ววันนี้เป็นยังไง วันนี้มีสิทธิ์เลือกไหม มีสิทธิ์เลือกไหมมีแต่นิดหน่อย แต่ส่วนใหญ่มาจากการแต่งตั้งของผู้มีอำนาจซึ่งสืบทอด เจตนารมณ์ จากการยึดอำนาจมา โดยแต่งตั้งสวสมาชิกวุฒิสภาสองร้อยห้าสิบแล้วไอ้สองร้อยห้าสิบเป็นตัวตั้ง เหมือนกับพรรคการเมืองใหญ่ ถ้าสองร้อยห้าสิบสั่งซ้ายหันก็ซ้ายหันสั่งขวาหันก็ขวาหัน ถ้าเจ้าของเจ้าของที่เขาแต่งตั้งมาเนี่ย จะสั่งให้เดินหน้าลงคูลงคลองยังไงก็ลงเวลานี้สั่งไปสั่งมาประเทศไทยลงคลองแล้ว ลงคลองถัดจากคลองก็ไปสู่นรกอเวจี นี่คือเรื่องที่เกิดในบ้านเรา ปัจจุบันเนี่ยท่านผู้ชมครับ โลกปัจจุบันในเวทีต่างประเทศเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญ มันเป็นเรื่องสำคัญถ้าเราไม่ปกครองในระบอบประชาธิปไตย เราจะเสียหายเราจะขาดทุนทุกอย่างเห็นไหม ท่านจำได้ไหมที่ผมเคยเล่าให้ฟังนับตั้งแต่ยึดอำนาจมาปีห้าเจ็ด ปีห้าเจ็ดยึดอำนาจพอหนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดสหภาพยุโรป อี ซี ตัดอะไรครับตัด จี เอส พี ตัดสิทธิทางภาษี ตัดสิทธิทางภาษี เรามีโรงงานที่อยู่ในเมืองไทยส่งสินค้าไปขายแต่ก่อนนี้ไม่ต้องเสียภาษี แต่ก่อนร่อนชลายไม่ต้องเสียภาษีศุลกากรแต่นับตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หนึ่งมกราเป็นต้นมาเราต้องเสียภาษี แล้วโรงงานเขาจะอยู่ไหมเขาก็เพิ่มรายจ่ายมากขึ้นมีรายจ่ายเพิ่มมากขึ้นก็หนีไปทีละโรงงานสองโรงงาน ไม่เฉพาะใน อี ซี หรือสหภาพยุโรปในสหรัฐอเมริกาก็เหมือนกันปีที่แล้วตัด จี เอส พี สองครั้ง ตัดสิทธิทางภาษีสองครั้งนู่นนี่นั่นนะแตกต่างกันกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ไอ้นี่กี่เปอร์เซ็นต์ไอ้นี่กี่เปอร์เซ็นต์และครั้งหลังสุดสามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทำให้บริษัท ต่างๆที่เขาส่งสินค้าไปออกหลายพันบริษัท หลายพันบริษัทที่ส่งสินค้าออกไปสหรัฐอเมริกาชีช้ำกะลำปีเก๊กซิมเลยครับ เก๊กซิมชีช้ำกะลำปีอกเป็นหนอนอกเป็นหนอง นอนช้ำใจอยู่ทำไงดีเพราะแต่ก่อนร่อนชลายไม่ต้องเสียภาษีศุลกากรแต่นับตั้งแต่ สิ้นปีที่แล้ว วันนี้ต้องเสียภาษี เขาก็ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนใหม่เขาก็ต้องเปลี่ยนไปอยู่ประเทศที่ มัน ยกเว้นภาษีศุลกากรอย่างเช่นเวียดนาม หรือกัมพูชา กัมพูชาก็โดน โดนยุโรปครับ ปีก่อนโดนยุโรปเพราะเขากล่าวหาว่า รัฐบาลไปคุกคามสิทธิเสรีภาพของฝ่ายค้านยุบพรรคฝ่ายค้านของสมรังสีแล้วก็เอาไอ้หัวหน้าพรรคนะไอ้กึมไปติดคุก เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยครับ ไม่ใช่เรื่องเล็กๆฝรั่งเขามองเป็นเรื่องใหญ่ถ้าเราเป็นประชาธิปไตยจริงไม่ใช่เป็นประชาธิปไตยแต่ปาก ไม่ใช่เป็นประชาธิปไตยแต่ปากอย่างบ้านเรานี่มันเป็นประชาธิปไตยแต่ปากหรือเปล่า นะเวลานี้เราถูก ตำหนิครับเราถูกตำหนิ เราถูกตำหนิตอนนี้มีรายงานข่าวว่าคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ เขาจะเชิญผู้แทนรัฐบาลไทย ไปทบทวนเรื่องสิทธิมนุษยชน หมายความว่าไง หมายความว่าปัญหาที่สหประชาชาติข้องใจ ก็คือการที่รัฐบาลไทยเนี่ยดำเนินคดีกับกลุ่มประชาชน ที่ออกมาชุมนุมประท้วง บางคนเนี่ยโดนข้อหารุนแรง และโดนตั้งเงื่อนไขในการประท้วง นะ ตั้งเงื่อนไขในการประกันตัว เช่น ให้คุณประกัน แล้วคุณต้องไม่กลับ ไม่คุณต้องไม่กลับมาร่วมชุมนุมอีก ผู้เชี่ยวชาญสหประชาชาติเห็นว่าการกระทำของรัฐบาลไทย เป็นการฝ่าฝืนอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิพลเมือง และสิทธิทางการเมืองซึ่งมันกระทบต่อสิทธิขั้นพื้นฐาน ของมนุษยชน มีการวิพากษ์วิจารณ์กันยกใหญ่เรื่องสิทธิเสรีภาพในประเทศไทย วิจารณ์กันมาก บอกว่าการใช้พระราชกำหนดฉุกเฉินพรกฉุกเฉิน มีใจความสำคัญว่าประเทศอื่นๆที่ใช้พรกฉุกเฉิน เขาต้องยึดมาตรฐานสากล เขาต้องยึดมาตรฐานสากลครับท่านผู้ชม อย่างแรกต้องประกาศใช้กฎหมายฉุกเฉินเป็นการชั่วคราว ไม่ใช่ต่อสองเดือนทีหนึ่งเดือนทีสองเดือนทียาวมาเป็นปีแล้ว ทำไมไม่ออกเป็นพระราชบัญญัติซะเลยนะให้สภาได้ตรวจสอบ แต่นี่เอาพรกฉุกเฉิน เสร็จแล้วไล่จับเขาไล่ฟ้องเขาไล่จับเขาประชาชนเขาฟ้องรัฐบาลไม่ได้ฟ้องเจ้าที่รัฐไม่ได้เพราะพรกฉุกเฉินยกเว้น ว่าเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารรัฐ ทำอะไรไม่ผิดทั้งทางแพ่งและทางอาญา นี่คือใจความสำคัญของพรกฉุกเฉิน เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่สหประชาชาติเขาก็อยากคุย ตกลงแล้วคุณจะปกครองในระบอบอะไรกันแน่ จะเป็นระบอบเผด็จการที่คุณสืบทอดมาเมื่อปีห้าเจ็ด หรือเป็นระบอบที่คุณอ้างว่าไทยไทย ท่านทั้งหลายที่ชมรายการบุญรวีตีข่าวผมเล่าให้ฟังอีกนิดหนึ่ง เล่าให้ฟังอีกนิดหนึ่ง ยู เอ็น หรือสหประชาชาติเนี่ยมีสมาชิกอยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามประเทศ ประเทศไทยเป็นหนึ่งในสมาชิกของสหประชาชาติ เลขาธิการสหประชาชาติชื่อมิสเตอร์อันโตนิโอกูเตเรส มิสเตอร์อันโตนิโอกูเตเรสเป็นเลขาธิการสหประชาชาติ และหน่วยงานในสหประชาชาติ เขามีคณะสิทธิมนุษยชน ของสหประชาชาติ ไอ้คณะสิทธิมนุษยชนเนี่ยแหละครับ เขาจะจัดระเบียบวาระ พิเศษของ ยู เอ็น เขาจะประเมินสถานะด้านสิทธิมนุษยชนภายในประเทศและเสนอต่อรัฐสภา มีการตรวจสอบ โดยคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนของ ยู เอ็น เนี่ย เขาจะมีการตรวจสอบและรายงานข้อเท็จจริง ว่ามีประเทศใดบ้างละเมิดสิทธิมนุษยชนทุกกรณี ไม่ว่า ประเทศไหนที่ละเมิดสิทธิมนุษยชน นะจะทำโดยด่วนไม่ล่าช้า และ คณะมนตรีสิทธิมนุษยชนเนี่ย เขาจะสอดส่องเขาจะดูแลเขาจะดูแลการละเมิดสิทธิมนุษยชนทั่วโลกด้วยครับท่านผู้ชม รัฐบาลไทยเนี่ยไม่เคยตอบสนองข้อกังวลของ ยู เอ็น เลย ยู เอ็น เขาทำรายงานมาอย่างนี้ ไม่เคยตอบสนองข้อกังวลของ ยู เอ็น เลย เสมือนเราไม่ใช่สมาชิก ยู เอ็น เขาก็จะจัดการทบทวนสิทธิทางการเมืองที่ไปเซ็นสัญญาไว้ในอนุสัญญาว่าด้วยการละเมิดสิทธิมนุษยชนเราไปเซ็นข้อตกลงไว้แต่ไทยละเมิดสิทธิมนุษยชนไทยคุกคาม ประเด็นตรงนี้แหละครับที่เขากำลังจะเรียกประเทศไทยไปสอบ รัฐธรรมนูญสอบรัฐธรรมนูญสอบกรอบกฎหมายของประเทศ กรณีวิสามัญฆาตกรรมทำให้คนสูญหายวิสามัญฆาตกรรม สภาพการคุมขังในเรือนจำหรืออะไรก็แล้วแต่ สหประชาชาติเคยทำรายงานเมื่อสองปีที่แล้ว สามสิบแปดประเทศเนี่ย เขาระบุไว้เลยเป็นประเทศที่น่าละอายโดยเฉพาะประเทศไทย ยู เอ็น บอกว่าเป็นประเทศที่น่าละอายมีพฤติกรรมน่าละอายมีการคุกคามสิทธิมนุษยชน เขาขึ้นบัญชีดำไว้แล้วเว้ย เขาขึ้นบัญชีดำไว้แล้วเว้ย เอเชียเนี่ยนอกจากจีนบาเรนอินเดียฟิลิปปินส์ซาอุประเทศไทยเป็นหนึ่ง ที่ ได้รับ เขาเรียกว่า รายงานประจำปีว่า เป็นประเทศที่น่าละอาย ได้รับการตำหนิว่าเป็นประเทศที่น่าละอายคือขึ้นบัญชีดำเลย นะขึ้นบัญชีดำเลย หมายความว่ามันเป็นที่มาว่าคว่ำบาตรหรืออย่างไรแค่ไหนอาจจะเป็นการคว่ำบาตร ประท้วงออกมา ก็เอาไอ้ไอ้ไอ้รถจีโน่มาฉีดน้ำเขา ยิงด้วยกระสุนปลอมก็จริงกระสุนยางก็จริงแต่มันเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน ไม่เป็นไปตามหลักสากล ไอ้รถจีโน่ที่เอามาก็มีสารเคมีมีโพแทสเซียมแมงกาเนส โพแทสเซียมแมงกาเนส ด่างทับทิมอะนะไอ้ก๊าซซัลเฟอร์ออกไซด์กรดกำมะถันยิงเข้าไปเจอตาเจอหน้าเจอตามันทำลายเยื่อบุสายตาทำลายทางเดินหายใจไอ้น้ำสีม่วงๆใครเคยไปยืนดูบ้าง น้ำสีม่วงๆสีฟ้าๆนั่นแก๊สน้ำตาพวกนี้ ที่เขาเอามาฉีดประชาชน จากรถจีโน่ประจันบานรถจีโน่เนี่ย ขนาดกรมควบคุมมลพิษเขาบอกเฮ้ยนี่มันมันมันสารเคมีฝนกรดนี่วะ มีสารเคมีห้าตัวครับ มีสารเคมีห้าตัวตัวหนึ่งในนั้นชื่อคลอโรแมน คลอโรแมนทหารมาเรียกสั้นๆว่า ซี เอส หรืออาวุธเคมี ไอ้รถความดันสูงเนี่ยไอ้จีโน่เนี่ยเขาซื้อมาจากเกาหลีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คันละเท่าไหร่คันละยี่สิบห้าล้าน ท่านทั้งหลายทราบไหม ตำรวจเกาหลีเนี่ย เคยเอาไปปราบจลาจล เอาไปฉีด ผู้ที่มาชุมนุมในเกาหลีใต้ที่กรุงโซล ปรากฏว่ามีผู้บาดเจ็บมีผู้ตายผู้เสียชีวิต หลังจากนั้นเกาหลีเขาไม่ใช้อีกเลย เขาไม่ใช้อีกเลยขายให้ไทยไทยไปซื้อมา เกาหลีเขาไม่ละเมิดสิทธิมนุษยชน เขาไม่ละเมิดสิทธิมนุษยชนเขาไม่ใช้เลยเขาขายโละไทยไปซื้อเอามา คันละยี่สิบห้าล้านบาท นะจีโน่ของเกาหลีเนี่ย หลายประเทศครับ อย่างสหรัฐอเมริกาก็ดีเยอรมันก็ดีเนี่ย เคยฉีดให้ผู้ชุมนุมและก็ทำให้ผู้ชุมนุมสูญเสียสายตา ฉะนั้นไอ้กรณีอย่างเนี้ย ซึ่งสิทธิมนุษยชนเจ้าหน้าที่เขารวบรวมเอกสารอะไรไว้หมด นะวันข้างหน้ารัฐบาลอาจจะโดนฟ้องในข้อหาอาชญากรรมร้ายแรงหรืออาชญากรรมสากล นี่ก็คือเรื่องราวที่มาเล่าให้ฟังว่าอาจจะโดนฟ้อง นะมันจะไปถึงตอนนั้นหรือเปล่า เราก็ต้องตามมาดูกัน ตามมาดูกันนี่คือการละเมิดสิทธิมนุษยชน ที่มันเกิดขึ้นในบ้านเราถึงขนาด ยู เอ็น เนี่ยเดือด รอเชือดบิ๊กตู่ ยู เอ็น เดือดรอเชือดตู่และกำลังจะเรียกรัฐบาลก็ไปสอบสวนเพราะรัฐบาลเคยเซ็นสัญญาเขาเรียกอนุสัญญาว่าด้วย สิทธิมนุษยชนไว้กับ องค์การสหประชาชาติ นี่คือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วทำให้ไทยเนี่ยเสียชื่อเสียเสียง จนทำให้เราเวลาเนี้ยเราไปญี่ปุ่นเขาไม่ให้เข้า หลายคนถูกปฏิเสธเขามองเราด้วยหางตาเราไปยุโรปเขามองเราด้วยหางตา มองเราด้วยหางตา เราเป็นคนไทยแทนที่จะหยิ่งพยองแทนที่จะเดิน เดินอกอกผายไหล่พึง เพราะอะไรเพราะผู้นำของเราเนี่ย ไม่ได้อยู่ในสายตาเขาเลย เพราะเราไม่ได้เป็นนักประชาธิปไตยเราไม่เชิดชูประชาธิปไตยเรามาจากการยึดอำนาจ เยือนต่างประเทศเขาก็ไม่เคยเชิญไปเยือนเขาไม่เคยเคยปูพรมแดงให้นายกเดินเดิน และผม ผมก็สงสัยเหมือนกันว่าคณะรัฐบาลชุดนี้จะขอวีซ่าเข้าอเมริกาได้ไหมเข้ายุโรปได้ไหมเข้าญี่ปุ่นได้ไหมเข้าออสเตรเลียได้หรือไม่ เขารังเกียจหรือเปล่า เขารังเกียจสงสัยอยู่พี่น้องประชาชนก็สงสัยหรือคุณจะอยู่ตรงนี้อย่างเดียวจะคบกับจีนอย่างเดียวจะคบกับเกาหลีเหนืออย่างเดียว เอาอย่างนั้นใช่ไหมล่ะ ถามดูตะโกนถามดูนี่คือสิทธิเสรีภาพ เราต้องการระบอบประชาธิปไตยบ้านเมืองมันจะเดินไปได้ บ้านเมืองมันจะเดินไปได้ธุรกิจ เศรษฐกิจมันจะดีขึ้นเราต้องหันหน้าไปคุยกับเขาเขาตัด จี เอส พี เราเมื่อเราเป็นประชาธิปไตยรัฐธรรมนูญแก้ใหม่ให้เป็นประชาธิปไตยเราก็อาจจะคุยกับเขาได้เขาก็เห็นใจ เขาก็เห็นใจเพราะเราเดินทางถูกแล้วมาสายประชาธิปไตยแต่นี่แม่งครึ่งบกครึ่งน้ำแม้กระทั่งเรื่องโควิดเนี่ยขอซื้อใครก็ยาก ขอซื้อใครก็ยากใครจะช่วยเขาก็รังเกียจเรา นี่เรื่องนี้มันเป็นอย่างนี้เบื้องหลังมันเป็นอย่างนี้เพราะการปกครองของเราเพราะคณะปกครองของเราไม่ใสสะอาดนั่นแหละครับ นี่คือรายการบุญรวีตีข่าวที่เอามาเล่าให้ท่านฟัง เพื่อ ให้ท่านทั้งหลายได้ช่วยกันจดจำและได้ช่วยกันตั้งข้อสังเกตเราเป็นประชาชนผู้เสียภาษีเรามีสิทธิ์จะวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้เอา fake news ไม่ได้เอาข่าวปลอมเอาข่าวจริงๆนะมานั่งคุยแค่ข่าวจริงๆก็คุยทั้งวันไม่หมดแล้ว คุยทั้งวันไม่หมดแล้วความบกพร่องของรัฐบาลนี่คุยนานเท่าไหร่ก็ไม่หมดให้ผมคุยเป็นชั่วโมงก็ได้ นะคุยเท่าไหร่ก็ไม่หมดเดี๋ยวมาคุยให้ให้ฟังกันอีกในวันพรุ่งนี้ ขอบพระคุณจริงๆครับที่ติดตามชมรายการบุญรวีตีข่าวช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการนี้กดกระดิ่งด้วยและแชร์แชร์แชร์ขอบพระคุณจริงๆพรุ่งนี้พบกันใหม่ครับจากกระผมบุญรวียมจินดาวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ